วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 171 นะคะ วันนี้มีพระมาหลากหลายรายการเลย มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะปะปนกันนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ รายการที่ 1 เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ ผิวเนื้อแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวออกเก่าๆหน่อยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 3 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ แต่มีเขาเรียกว่าเกศเอียงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ ด้านนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่ 4 ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จมีเส้นเกษานะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีเส้นเกษาแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 5 น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่องให้ดูนะคะ องค์นี้รายการที่ 6 น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ อันนี้เป็นเนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ มีคราบขาวขึ้นออกมาจากเนื้อผิวพระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 8 น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผิวแบบออกสีน้ำตาลนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลย ต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระเจ้า 5 พระองค์ เป็นพระเจ้า 5 พระองค์แบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 11 นะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด 1 ดอกนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 13 นะคะ 250 บาท ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระอาจารย์ต้อมรุ่นเหนือดวงนะคะ อันนี้จะพระอาจารย์ต้อมนะคะ พระอาจารย์อนุสรณ์วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ วัดมงคลคีรี ใช่ไหม องค์นี้นะคะปี12นะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงด้านหลังเป็นหลวงพ่อดำนะคะ วัดแหลม ฟ้าผ่านะคะ รายการนี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250บาทนะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระ ไม่ดีที่ไก่เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ ขนาดห้อยคอได้นะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ รายการที่18นะคะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดปุญญกโมนะคะ รุ่นพยัคฆ์100 ปี วัดห้วยด้วนนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300บาทนะคะ ลงยาราชาวดีสวยๆลงยาจีวรนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นหลวงพ่อเหวินนะคะ รุ่นดวงนาคานะคะเลี่ยมใส่กรอบสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่300บาทนะคะ รายการที่19นะ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่20น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ200บาทนะคะ รายการนี้ รายการที่21นะคะ เป็นคล้ายๆพระสมเด็จนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ด้านหน้าหลวงปู่ทวดด้านหลังแบบนี้นะคะ สวยๆนะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดโดยจีวรแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200บาทนะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ รายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญปี12เหมือนกันนะคะ รายการนี้นะคะนี่น่าจะยังเห็นอยู่นะ องค์นี้น่าจะยังเห็นอยู่นะคะน่ายังคมชัดกว่าองค์ที่แล้วเนาะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันราคาเดียวกันเลยที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 23 ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ท่านหลวงพ่อเงินเลยนะคะ วัดตะพานหินนะคะ ปี 2525 นะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญมหาบารมีคู่หลวงพ่อพัดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปพระอันนี้น้องไม่มั่นใจนะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระยอดธงแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านใต้ฐานมีต่อโค้ดมา 2 จุดแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่ 350 บาทนะคะ มีมา 2 รายการนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดรายการกับน้องได้เลยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันราคาเดียวกันที่ 350 บาทนะ ที่ราคาองค์ละ 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เนื้อโลหะสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เมตตามหาราชเฮงเฮงปี 51 นะคะ ศาลาการประเรียนวัดหนองคอกหมูนะคะ รายการนี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้คมชัดแบบนี้นะคะ ต่อเลขโค้ดน่าจะนี่เป็นเลขโค้ดนะคะ 93 มาแบบนี้นะคะ รายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 350 บาท รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปี 2551 นะคะ เหรียญนี้พร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะ เหรียญนี้พร้อมกล่องกำมะหยี่เขียนว่ารุ่นแรกนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 700 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 700 บาทนะคะ องค์นี้ปี 2551 นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ รายการที่ 31 นะคะ องค์ละ 700 บาทนะคะ ต่อโค้ด 3 ตัวนะคะ ที่หน้าอกแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะคะ เป็นผิวสีเงินหน้ากากสีทองนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นงานหน้ากากทองสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ เป็นเนื้อผิวซาตินนะคะ เป็นเนื้อผิวซาตินสวยๆแบบนี้นะคะ ทองแดงซาตินนะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาท รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้เหรียญนี้น้องเปิดที่ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหมือนผิวเนื้อนวะแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทราคาเดียวกันเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีต่อกกมาแบบนี้นะคะ 300 บาท รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ หน้ากากทองแบบนี้นะคะ เหนือดวงนะ เนื้อผิวเหรียญสีดำนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ เหรียญเหนือดวง ต่อไปเป็นรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหนือดวงนะคะ ผิวเหรียญเป็นเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นงานหน้ากากทองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เป็นเหรียญดวงดีหน้ากากสีทองนะคะ ต่อโค้ด 1 จุดหน้ามาแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีโค้ดตัวเลขมานะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 เป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อชุบทองนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อชุบทองนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นรุ่นดวงดีนะคะ รุ่นนี้นะคะหน้าสวยมากเลยนะคะ คมชัดมากเลยนะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญลงยาแดงนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ เหรียญลงยาแดงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นดวงดีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 42 รายการที่ 42 นะคะ องค์นี้จะเป็นรุ่นดวงดีเหมือนกันนะคะ ลงยาสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะคะ หน้าหลวงปู่คมชัดเลยนะคะ เห็นรอยเส้นผมได้คมชัดนะคะ อันนี้จะด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ เป็นพญานาคนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยม เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ เหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังจะเป็นยี่ก่อฮงนะคะ เป็นยี่ก่อฮงนะคะศิลามหาเฮงนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 43 ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวง เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ หน้าแบบนี้เป็นเหนือดวง2นะคะ ลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 700 บาทนะคะ รายการนี้นะคะเหนือดวง2นะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 700 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญลงยาแดงนะคะ เหนือดวง2ต่อโค้ดนำฤกษ์ต่อโค้ดสอรอแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ 700 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 700 บาทนะคะ เป็นเหนือดวง2นะคะ ลงยาแดงลงยาจีวรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 เป็นเหรียญเสมาโรงยาราชาวดีพื้นเขียวขอบแดงโบน้ำเงินนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นเขียนชื่อรุ่นนะคะว่าสมปรารถนารวยหมื่นล้านหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนั่งเมฆนะคะ เป็นเหรียญนั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหน้านะคะจะมีเกศากับจีวรติดไว้พร้อมรอยจานแบบนี้นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆลงยาสีน้ำเงินลงยาจีวรนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นยี่ก่อหงแบบนี้นะคะ เนื้ออัปปาก้าสวยๆนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าลงยา สีเหลืองหน้ากากสีทองนะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 600 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 600 บาทนะคะ นี่ความคมชัดความสวยนะคะ ส่องให้ดูความคมชัดความสวยแบบนี้กันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรไม่ใช่นะคะ เป็นเหรียญรุ่น พญาภารีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพญาภารีนะคะลงยาแดงหน้ากากสีทองนะคะลงยาแดงหน้ากากสีทองด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 600 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 600 บาทนะคะ ดูหน้าหลวงพ่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นพญาภารีลงยาสีแดงหน้ากากสีทองนะคะ รายการที่ 50 องค์ละ 600 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะหาพระสวยๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ